ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ เจ็ดพันสิบเอ็ด เชิญเออ คุณเป็นผู้นำตระกูลเย่ ทุกเรื่องของตระกูลเย่อยู่ภายใต้คำสั่งของคุณ แน่นอน เย่จงฉวนต้องเชื่อฟังคำสั่งของเย่เฉิน ไม่มีข้อยกเว้น ตำแหน่งผู้นำตระกูลก็สละไปแล้ว ย่อมไม่มีคำคัดค้านใด ยิ่งไปกว่านั้น ภายในใจเขารู้ดี ตระกูลเย่ปัจจุบัน เย่เฉินไม่เห็นอยู่ในสายตา ไม่ต้องพูดถึงขอเพียงเย่เฉินยินดีขายยาเม็ดฟื้นชีพเพียงเม็ดเดียว เงินที่ได้อาจเทียบเท่าทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลเย่ เวลานี้ เย่ฉางมินสงบจิตใจแต่งหน้าใหม่เรียบร้อย เธอเดินกลับห้องรับรอง เมื่อนั่งลง เธอรีบชงชาให้ทุกคนเงียบๆ เย่จงฉวนกล่าวกับเธอว่า ฉางมิน เชิญเออคิดสักการะบรรพบุรุษบนเขาเย่หลิงในเทศกาลชิงหมิง เขาต้องการสั่งสอนบทเรียนให้สมาชิกตระกูลเย่ เย่ฉางมินรู้สึกประหลาดใจ มีการสักการะบรรพบุรุษทุกปี เหตุใดเย่เฉินใช้โอกาสนี้ก่อปัญหา อย่างไรก็ตาม เธอไม่กล้าคิดสงสัย พูดด้วยสีหน้าจริงจัง เป็นเรื่องสมเหตุผลหากเชิญเออคิดสั่งสอนตระกูลเย่ ท้ายที่สุด หลายปีมานี้คนเหล่านี้ทำเกินไปจริงๆไม่มีความคิดเป็นหนึ่งเดียวเหมือนตระกูลอื่น เย่เฉินพูดอย่างเฉยชา ครั้งนี้ฉันคิดให้รางวัลและลงโทษอย่างชัดเจน ใช้ทั้งพระเดชพระคุณ ผู้ที่เห็นประโยชน์ส่วนรวมของตระกูลเย่เหนือประโยชน์ส่วนตัว นอกจากได้รับประโยชน์จากทรัพยากร ยังได้รับการดูแลด้านอื่นเพิ่มเติม หากใครคิดถึงประโยชน์ส่วนตัวเหนือประโยชน์ส่วนรวมของตระกูล ฉันจะไล่เขาออกจากตระกูลเย่ทันที เย่จงฉวนรีบพยักหน้าเห็นด้วยนี่เป็นเรื่องแน่นอน ก่อนหน้านี้ฉันใจดีกับพวกเขามากเกินไป คิดเสมอว่าแนวโน้มโดยรวมของตระกูลเย่ไม่เลว ไม่ควรสร้างความลำบากใจให้คนเบื้องล่าง ให้ทุกคนอยู่ดีมีสุข แต่เมื่อศัตรูแข็งแกร่งมาถึงหน้าประตูฉันค่อยตระหนักได้ ยิ่งฉันให้ความเมตตากับคนของตัวเองมากเท่าใด คนพวกนี้ยิ่งทำตัวเหินห่างจากฉันมากเท่านั้น บางครั้ง คนในตระกูลของคุณปฏิบัติกับคุณเหมือนบีบลูกพลับนิ่มยิ่งคุณทำดีกับพวกเขา พวกเขาจะยิ่งแย่ลงเรื่อยๆ เย่ฉางมินค่อยตระหนักเรื่องบางอย่าง พูดด้วยความละอายใจ พ่อ คุณพูดถูกต้อง แม้แต่ฉันก็คำนึงถึงประโยชน์ของตัวเองก่อน เมื่อพี่รองยั่วยุตระกูลรอชาย พี่ใหญ่ชักชวนฉันให้เข้าร่วมกับเขา กำหนดเป้าหมายที่พี่รอง ต้องการขับไล่เขาออกจากตระกูล เวลานั้นเขาบอกพวกเรามีแต่ให้พี่รองออกจากตระกูลเย่ และตัดความสัมพันธ์ทั้งหมดกับตระกูลเย่เท่านั้น ตระกูลเย่จึงจะพ้นความเสี่ยงจากการแก้แค้นของตระกูลรอชาย มิฉะนั้น เมื่อตระกูลรอชัยและตระกูลเย่เข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบ พวกเราแต่ละคนจะประสบความสูญเสียครั้งใหญ่ เวลานั้นในสมองฉันมีแต่ความคิดเห็นแก่ตัว คิดเสมอแม้ฉันเป็นเพียงลูกสาว แต่ทรัพย์สินของตระกูลก็มีส่วนของฉันด้วย เมื่อทรัพย์สินตระกูลลดลง เหมือนทรัพย์สินของฉันลดลงเช่นกัน ต่อมา ว่านโพจุนเข็นข้าขึ้นเขาเย่หลิง ฉันและพี่ใหญ่สนับสนุนให้ยอมจำนน แม้ต้องสละทรัพย์สินครึ่งหนึ่ง แต่อย่างน้อยยังเหลือเก็บไว้อีกครึ่งหนึ่ง เวลานั้นในใจฉันคิดถึงแต่ตัวเอง ไม่ต้องการให้ตนเองอยู่อย่างไร้อนาคต อีกทั้งไม่ต้องการให้ตนเองประสบความสูญเสีย เมื่อพูดถึงจุดนี้ เย่ช้างมินไม่อาจควบคุมตัวเองได้อีก หลังน้ำตาพูดสะอึกสะอื้น สิ่งที่ฉันเสียใจมากที่สุดคือ ตอนนั้นไม่ยืนหยัดเคียงข้างพี่รอง ตอนนี้พี่รองจากไปแล้ว แม้คิดอยากจะขอโทษเขาก็ไม่มีโอกาส อารมณ์ของเย่ช้างมินตอนนี้อยู่เหนือการควบคุม เมื่อนึกย้อนถึงเหตุการณ์เวลานั้น และเรื่องน่าอับอายในปัจจุบัน รู้สึกสำนึกเสียใจทั้งละอายใจ อดไม่ได้ต้องเศร้าเสียใจมากกว่าเดิม ขณะนี้เธอควบคุมตัวเองไม่ได้โดยสิ้นเชิง ร้องไห้เสียงดัง เย่เฉินมองออก เธอไม่ได้เสแสร้งแกล้งทำ คิดว่าอาหญิงของตนเริ่มสำนึกผิดอย่างจริงใจ สามารถตระหนักถึงความผิดพลาดของตนถือเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ บทที่ เจ็ดพันสิบสอง เย่เฉินต้องถอนหายใจออกมาคราหนึ่ง เห็นถาดชาข้างเย่ช้างมินวางชาผูเอ้อก้อนหนึ่ง เขาถามเธอว่า อาหญิง มีดตัดชาผูเอ้ออยู่ที่ไหน มีดตัดชา เย่ช้างมินรู้สึกสงสัย จากนั้นรีบพูดว่า เชิญเออ หากคุณอยากดื่มชาผูเอ้อ ฉันจะไปเปลี่ยนกาต้มชา ไม่จำเป็น เย่เฉินส่ายศีรษะ พูดอย่างเฉยชา ฉันแค่ต้องการใช้มีดตัดชา เย่ช้างมินพบมีดตัดชาสีเงินใต้โต๊ะชา มีดตัดชาเล่มนั้นเหมือนหัวสอนธนูโบราณ เหมาะสมใช้ตัดก้อนชาผูเอ้อที่แข็งมาก เย่เฉินหยิบมีดชา จากนั้นหยิบยาเม็ดฟื้นชีพออกมาเม็ดหนึ่ง เมื่อเห็นยาเม็ดฟื้นชีพ เย่จงชวนตกตะลึง เย่ช้างมินไม่มีปฏิกิริยาใด เธอไม่เคยรับประทานยาเม็ดฟื้นชีพ ทั้งไม่เคยเห็นมาก่อน จึงไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองรุนแรง หัวใจเย่จงชวนเต้นระรัวเหมือนกลองถูกกระหน่ำ รู้สึกหัวใจของเขาเหมือนจะกระดอนออกจากลำคอ ขณะนี้ภายใต้การจับจ้องของทุกคน เย่เฉินใช้มีดตัดชาตัดแบ่งยาเม็ดฟื้นชีพออกเป็นสองส่วนเท่ากัน กลิ่นหอมสดชื่นของยาเม็ดกระจายฟุ้งออกมา เย่เฉินยื่นยาครึ่งเม็ดให้เย่จงชวน พูดว่า ท่านปู่ คุณส่งต่อตำแหน่งผู้นำตระกูลให้ฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณ ในอนาคตฉันอาจไม่มีเวลาอยู่ข้างคุณ แต่โปรดวางใจ ไม่ว่าในอดีตเกิดเรื่องใด ขอเพียงต่อจากนี้คุณยืนหยัดเคียงข้างฉัน ฉันจะให้ความเคารพและดูแลคุณให้ดีที่สุด เย่จงชวนตัวสั่นสะท้านด้วยความตื่นเต้น ตนเองไม่เคยฝันจะมีโอกาสได้รับยาเม็ดฟื้นชีพอีกครั้ง แม้จะแค่ครึ่งเม็ดก็ตาม แต่ สิ่งนี้เกินความคาดหวังของตนเองมาก เขาไม่อาจปกปิดความตื่นเต้นยินดี รีบยื่นมือสั่นเทาออกไปรับยาเม็ดครึ่งเม็ดที่เย่เฉินส่งให้ อดใจไม่ไหวรีบแสดงท่าทีของตนเอง วางใจได้เชิญเออ ฉันจะไม่ทำผิดพลาดซ้ำสอง ไม่ว่าตอนนี้หรือในอนาคต ฉันจะยืนหยัดเคียงข้างคุณอย่างไม่ลังเล เย่เฉินพยักหน้าแผ่วเบา บัดนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างเขาและนายผู้เฒ่า ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ระหว่างปู่กับหลาน แต่เป็นความสัมพันธ์เหมือนกษัตริย์กับข้าราชบริพารด้วย แม้เย่จงฉวนจะเป็นปู่ตนเอง แต่ระดับในตระกูลเย่ตนเองเป็นผู้นำตระกูลเย่ ดังนั้น เขาจึงต้องยืนหยัดสนับสนุนตนเอง ตระกูลเย่เป็นตระกูลใหญ่ ผู้คนหลากหลาย ย่อมมีทั้งมัจฉาและมังกรคละเคล้ากัน หลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่บิดาตนเองเสียชีวิต พวกเขาไม่มีความเป็นหนึ่งเดียวกัน ดังนั้น ตนเองต้องสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อหน้าพวกเขา ให้พวกเขารู้การอยู่ร่วมเป็นฝ่ายเดียวกับตนเองจะได้รับประโยชน์อย่างไร เขามองดูยาเม็ดฟื้นชีพที่เหลืออีกครึ่งเม็ด จากนั้นหันไปมองเย่ช้างมินที่อยู่ด้านข้าง เย่ช้างมินเวลานี้น้ำตาไหลอาบแก้มเต็มหน้า เมื่อเห็นเย่เฉินจ้องมองมา ทำให้เธอรู้สึกประหม่าอย่างยิ่ง เธอไม่รู้เย่เฉินคิดอย่างไรกับยาครึ่งเม็ดนี้ จะเก็บเอาไว้ หรือจะมอบให้ตนเอง แม้เธอรู้ว่าความเป็นไปได้ที่เย่เฉินจะมอบยาเม็ดฟื้นชีพแก่เธอมีโอกาสน้อยนิดอย่างยิ่ง แม้แต่นายผู้เฒ่าที่เชื่อฟังเขายังได้รับยานี้เพียงครึ่งเม็ด ตนเองเป็นปฏิปักษ์ต่อต้านเขามาตลอด ตอนนี้แม้รู้ซึ้งแต่ไม่มีโอกาสแสดงความภักดี เขาจะยอมมอบยาครึ่งเม็ดนี้ให้ตนเองหรือ เวลานี้ เย่เฉินมองดูเธอ พูดอย่างใจเย็น อาหญิง ฉันจะเก็บยาเม็ดฟื้นชีพครึ่งเม็ดนี้ให้ตระกูลเย่ คนที่ให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของตระกูลเหนือผลประโยชน์ของตนเองได้แท้จริง ฉันจะมอบยาครึ่งเม็ดนี้ให้คนผู้นั้น เนื่องจากในเวลานี้ช่องถูก YouTube ปิดการสร้างรายได้ และเวลานี้มีผู้สนับสนุนจำนวนไม่มาก จึงขอเชิญชวนสมาชิกที่ยังไม่ได้สนับสนุน สามารถสนับสนุนช่องเพื่อให้สามารถติดตามได้อย่างต่อเนื่อง เพียงเดือนละสิบบาทเท่านั้น สามารถสแกนตาม คิว อาร์ Code หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่หน้านี้ ขอบคุณครับ